วันนี้ไม่มีภาคภาษาสวีเดน <laughs> ไม่ได้เอาเครื่องมา วันนี้ Idag har jag ingen svenska. Vi tar paus en dag. วันนี้จะได้อ่าน อริยสัจจากพระโอษฐ์ต่อนะ อริยสัจจากพระโอษฐ์มีภาคต้นกับภาคปลายนะ ก็เป็นการอธิบาย อริยสัจสี่นะ ทุกขอริยสัจในภาคต้นทุกขอริยสัจ สมุทัยอริยสัจ นิโรธอริยสัจ นะ ในภาคปลายนี่เป็นมรรคอริยสัจเนี่ย ก็คืออริยมรรคมีองค์8นะ ว่าด้วยลักษณะอุปมาไวยพจน์ของสัมมาทิฏฐิ ลักษณะของสัมมาทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเห็นจักษุอันไม่เที่ยงนั่นแลว่าไม่เที่ยง ความเห็นเช่นนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิ การเห็นอยู่โดยถูกต้องของภิกษุนั้น เมื่อเห็นอยู่โดยชอบย่อมเบื่อหน่าย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิ จึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่า จิตหลุดพ้นแล้วด้วยดีดังนี้ นี่เราจะเคยสาธยายกันได้ยินเรียก ที่ว่าสัมมาปัสสังนิพพินทตินะ <coughs> ก็ ในกรณีแห่งอายตนะภายในที่เหลือห้าอันนี้คือพระเจ้าว่า ภิกษุเห็นจักษุอันไม่เที่ยงนั่นแหละว่าไม่เที่ยงความเห็นนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิของภิกษุนั้น ก็จะมีตรัสเกี่ยวกับเรื่อง อายตนะภายในที่เหลืออีกห้าคือโสตะ หูฆานะจมูกชิวหาลิ้นกายะกายมโนใจนะ ในกรณีแห่งอายตนะภายนอกหกคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์นะก็ตรัสอย่างเดียวกันในกรณีแห่งจักษุทุกประการ นะอันนี้ก็คือยกมาแค่ข้อเดียวคือ จักษุ ถ้า จะขยายความนะก็คือว่า ภิกษุทั้งหลายภิกษุเห็นจักษุอันไม่เที่ยงว่าไม่เที่ยงความเห็นนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิของภิกษุนั้น ภิกษุนะเห็น โสตะนะหูนะอันไม่เที่ยงว่าไม่เที่ยงความเห็นเช่นนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิ ของภิกษุนั้น ภิกษุเห็นคานะ ชิวหากายมโน ว่าอันไม่เที่ยงนั่นแหละว่าไม่เที่ยงความเห็นเช่นนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิของภิกษุนั้นอย่างนี้ ก็ตรัสถึงเรียกว่าการเห็นตาหูจมูกลิ้นกายใจว่าเป็นอนิจจังของไม่เที่ยง นะก็ ถือว่าเป็นสัมมาทิฏฐิคือเห็นโดยถูกต้อง คำว่าสัมมาทิฏฐินะลักษณะของสัมมาทิฏฐิเป็นอย่างนี้นะ คือเห็นโดยถูกต้องเป็นอย่างนี้ เรียกว่าสัมมาปัสสังนิพพินทตินะ เมื่อเห็นโดยถูกต้องเกิดอะไรย่อมเบื่อหน่าย นันทิขยาราคะขโยเพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ ราคะขยานันทิขโยเพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทินะ แล้วก็ นันทิราคะขยังจิตตังสุวิมุตตันติวุจติเพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดีดังนี้พระเจ้าก็จะตรัสแต่ละอายตนะอย่างเดียวกันซ้ำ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 ทั้งหกอย่างนะ ลักษณะของสัมมาทิฏฐิอีกปริยายหนึ่ง ระดับสูงสุดนะ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ คำที่กล่าวกันว่าสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิดังนี้ สัมมาทิฏฐิย่อมมีด้วยเหตุเพียงไร พระเจ้าข้า กัจจานะ <coughs> สัตว์โลกนี้อาศัยแล้วซึ่งส่วนสุดทั้งสองโดยมากคือ ส่วนสุดว่าสิ่งทั้งปวงมีอัตถิตา และส่วนสุดว่าสิ่งทั้งปวงไม่มีนัตถิตา กัจจานะ เมื่อบุคคลเห็นด้วยปัญญาอันชอบตามที่เป็นจริงซึ่งธรรม เป็นแดนเกิดขึ้นแห่งโลก อยู่ ทิฏฐิที่ว่าสิ่งทั้งปวงไม่มีในโลกย่อมไม่มี กัจจานะ เมื่อบุคคลเห็นด้วยปัญญาอันชอบตามที่เป็นจริงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งโลกอยู่ ทิฏฐิที่ว่าสิ่งทั้งปวงมีในโลกย่อมไม่มี กัจจานะ สัตว์โลกนี้โดยมาก มีอุปายะ อุปาทานะ และอภินิเวสะ เป็นเครื่องผูกพัน ส่วนสัมมาทิฏฐินี้ ย่อมไม่เข้าไปหา ย่อมไม่ยึดมั่น ย่อมไม่ตั้งทับ ซึ่งอุปายะและอุปาทานทั้งสองนั้น ในฐานะเป็นที่ตั้งทับเป็นที่ตามนอนแห่งอภินิเวศ ของจิตว่าอัตตาของเราดังนี้ ทุกข์นั่นแหละเมื่อเกิดย่อมเกิด ทุกข์นั่นแหละ เมื่อดับย่อมดับดังนี้ เป็นสัจจะที่ผู้มีสัมมาทิฏฐิไม่สงสัย ไม่ลังเล ญาณดังนี้นั้นย่อมมีแก่เขาในกรณีนี้โดยไม่มีผู้อื่นเป็นปัจจัยเพื่อความเชื่อ กัจจานะ สัมมาทิฏฐิย่อมมีด้วยเหตุเพียงเท่านี้แล ในวงเล็บท่านอธิบายว่าสัมมาทิฏฐิชนิดนี้เป็นสัมมาทิฏฐิ ระดับโลกุตระ คือเป็นไปเพื่อโลกุตระ ไม่เป็นไปเพื่ออาสวะ ไม่มีส่วนแห่งบุญ ไม่ค่อยผ่านสายตาไม่ค่อยผ่านหูของผู้ศึกษาทั่วๆไป นี่ก็สัมมาทิฏฐิก็ยังมี ระดับโลกุตระและระดับ โลกิยะ ต่ออีกนิดหนึ่งนะ สัมมาทิฏฐิโลกุตระนานาแบบ ตามคำพระสารีบุตร แม้จะเป็นสารีบุตรเถระภาษิตแต่ก็นำมาใส่ไว้ในที่นี้ด้วยเพื่อความสมบูรณ์แห่งการศึกษาเรื่องสัมมาทิฏฐินะ อันนี้ก็คือ นะ ท่านพระสารีบุตรก็ได้กล่าวอธิบายหรือว่ากล่าวในเรื่องของ สัมมาทิฏฐิไว้ ไม่ได้เป็นพุทธวจนะแต่ เมื่อสาวกกล่าวแล้วพระศาสดารับรองก็ถือว่าเป็นอันใช้ได้นะ กองหมดเนื่องด้วย กุศลและอกุศล พระสารีบุตรกล่าวว่าท่านผู้มีอายุทั้งหลายเนี่ยสังเกตนั้นว่านะถ้าพระศาสดาตรัสก็จะตรัส ดูก่อนนะภิกษุทั้งหลายดูก่อนอานนท์ดูก่อนสารีบุตรนะแต่เมื่อสาวกกล่าวเนี่ยก็จะบอกว่า ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย เมื่อใดแล อริยสาวก มารู้ชัดซึ่งอกุศล นะและอกุศลมูลด้วย มารู้ชัดซึ่งกุศลและกุศลมูลด้วย แม้ด้วยเหตุเพียงเท่านี้อริยสาวกนั้นชื่อว่าเป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิ ทิฏฐิของเขาดำเนินไปตรง เขาประกอบแล้วด้วยความเลื่อมใสไม่หวั่นไหวในธรรม มาสู่พระสัทธรรมนี้ ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย สิ่งที่เรียกว่าอกุศลนั้นเป็นอย่างไรเล่า ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย การทำสัตว์มีชีวิตให้ตกล่วงเป็นอกุศล การถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้เป็นอกุศล การประพฤติผิดในกามเป็นอกุศล การกล่าวเท็จเป็นอกุศล วาจาส่อเสียดเป็นอกุศล วาจาหยาบเป็นอกุศล การกล่าวคำเพ้อเจ้อเป็นอกุศล อภิชฌาเป็นอกุศล พยาบาทเป็นอกุศล มิจฉาทิฏฐิเป็นอกุศล ท่านผู้มีอายุทั้งหลายเหล่านี้ท่านกล่าวว่าเป็นอกุศล ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย สิ่งที่เรียกว่าอกุศลมูลนั้นเป็นอย่างไรเล่า อกุศลมูลคือรากเหง้าที่ทำให้เกิดอกุศลนั่นเอง โลภะเป็นอกุศลมูลนะ โทสะเป็นอกุศลมูล โมหะเป็นอกุศลมูล ท่านผู้มีอายุทั้งหลายเหล่านี้ท่านกล่าวว่าเป็นอกุศลมูล ท่านผู้มีอายุทั้งหลายสิ่งที่เรียกว่ากุศลนั้นเป็นอย่างไรเล่า ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย เจตนาเว้นจากปาณาติบาตเป็นกุศล เจตนาเว้นจากอทินนาทานเป็นกุศล เจตนาเว้นจากกาเมสุมิจฉาจารเป็นกุศล เจตนาเว้นจากมุสาวาทเป็นกุศล เจตนาเว้นจากปิสุณวาทเป็นกุศล เจตนาเว้นจากพรุสวาทเป็นกุศล เจตนาเว้นจากสัมผัปปลาปวาทเป็นกุศล อนาภิชฌาเป็นกุศล อัพยาปาทเป็นกุศล สัมมาทิฏฐิเป็นกุศล ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย เหล่านี้ท่านกล่าวว่าเป็นกุศล ท่านผู้มีอายุทั้งหลายสิ่งที่เรียกว่ากุศลมูลนั้นเป็นอย่างไรเล่า อโลภะ ความไม่โลภเป็นกุศลมูล อโทสะ เป็นกุศลมูล อโมหะเป็นกุศลมูล ท่านผู้มีอายุทั้งหลายเหล่านี้ท่านกล่าวว่าเป็นกุศลมูล ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ในการใดแล อริยสาวกมารู้ชัดซึ่งอกุศลอย่างนี้ รู้ชัดซึ่งกุศลมูลอย่างนี้ รู้ชัดซึ่งกุศลอย่างนี้ รู้ชัดซึ่งกุศลมูลอย่างนี้ อริยสาวกนั้น ละราคานุสัย บรรเทาปฏิฆานุสัย ถอนอนุสัยแห่งทิฏฐิและมานะว่า เรามีเราเป็น โดยประการทั้งปวง ได้โดยประการทั้งปวง ละอวิชชาแล้วทำวิชชาให้เกิดขึ้น เธอกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ ในที่ธรรมนี้นั่นเทียว ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย แม้ด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้แล อริยสาวกนั้นชื่อว่าเป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิ ทิฏฐิของเขาดำเนินไปตรง เขาประกอบแล้วด้วยความเลื่อมใส ไม่หวั่นไหวในธรรม มาสู่พระสัทธรรมนี้ นี่ สัมมาทิฏฐินะ แบบหนึ่งที่ท่าน พระสารีบุตรได้อธิบายให้กับ นะภิกษุฟัง ก็คือ การที่มีความเห็นหรือเข้าใจในเรื่องของ อกุศล ยกอกุศลก่อนนะไม่กล่าวกุศลก่อนนะ อกุศล และกุศล อะไรที่เรียกว่าอกุศลก็คือ อกุศลกรรมบท10นั่นเอง อกุศลกรรมบทแปลว่า บทแห่งการกระทำที่เป็นอกุศล ก็คือฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามนี่ทางกายนะ3ทางวาจา4นะ พูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ ทางใจ3ก็คือนะ การที่ อภิชาเป็นอกุศล ก็คืออภิชาความเพ่งเล็งอุปกรณ์คนอื่นความโลภนั่นเองนะ อภิชาวิสมะโลภะ ความโลภเพ่งเล็งอุปกรณ์ของคนอื่นนะพยาปาทะความพยาบาทนะแล้วก็ มิจฉาทิฏฐินะความเห็นผิดนี่เป็นอกุศลฉะนั้น กาย3วจี4แล้วก็มโนใจ3อกุศลกรรมบท10อะไรเป็นกุศลมูลอกุศลมูล คือมูลเหตุที่ให้เกิดอกุศล นะก็ได้แก่นะ โลภะโทสะโมหะนั่นเองนี่เป็นอกุศลมูลนะ รากเหง้าของอกุศลหรือตัวที่ทำให้เกิดอกุศลทั้ง10ประการนั่นเอง กุศล คืออะไรก็คือตรงข้ามกันนะไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดเท็จไม่พูดส่อเสียดไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อนะ ทางใจก็ไม่โลภนะ ไม่มีพยาบาทแล้วก็เป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบนะ ไม่ใช่มิจฉาทิฏฐิ นี่เรียกว่ากุศลหรือกุศลกรรมบท10ประการนั่นเอง แล้วอะไรเป็นกุศลมูลมูลเหตุหรือ เขาหรือต้นแห่งกุศล สิ่งที่ทำให้เกิดกุศล ก็คือ3อย่างเหมือนกันนะอโลภะความไม่โลภนะเป็นกุศลมูลอโทสะ ความไม่โกรธนะเป็นกุศลมูลและอโมหะความไม่หลงเป็นกุศลมูล3ข้อนี้เป็นกุศลมูลเหตุให้เกิดกุศลทั้ง10ประการนะ เนี่ยท่านสารีบุตรก็มา อธิบายว่าถ้าอริยสาวกนะ คำว่าอริยสาวกนี่หมายถึงใครอ่ะ ผู้เป็นอริยสาวกนะสาวกที่ประเสริฐ ภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาที่มานะเดินตามปฏิบัติตามหรือนะ เลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างลงมั่นเนี่ยเป็นอริยสาวกนะ ในการใดแลอริยสาวกมารู้ชัดซึ่งอกุศลอย่างนี้มารู้ชัดซึ่งอกุศลมูลอย่างนี้มารู้ชัดซึ่งกุศลอย่างนี้อกุศลอย่างนี้กุศลมูลอย่างนี้นะ เนี่ย พระเจ้าว่าเมื่อรู้อกุศลรู้กุศลแล้วก็เหตุเกิดอกุศลกุศลและกุศลเนี่ย จะเกิดอะไร อริยสาวกนั้นละราคานุสัย ราคานุสัยก็คือว่าอนุสัยที่ หรือกิเลสที่ ตามนอนเนื่องเกี่ยวกับราคะ อนุสัยคือราคะ บรรเทาปฏิฆานุสัยอนุสัยคือปฏิฆะนะเป็นคนที่ การกระทบกระทั่งการโกรธการไม่พอใจอย่างเงี้ย ละราคานุสัยได้ละความโลภหรือราคะได้ บรรเทาปฏิฆานุสัยความโกรธได้ ถอนอนุสัยแห่งทิฏฐิและมานะว่าถอนนะความ เห็นและความถือตัวนะว่า เรามีเราเป็นได้โดยประการทั้งปวงแล้วก็ละอวิชชาได้ทำวิชาให้เกิดขึ้นนะ ก็จะทำที่สุดแห่งทุกข์ได้นะ ในทิฏฐธรรมคือในปัจจุบันนี้นั่นเอง นี่ก็ ท่านพระสารีบุตรก็อธิบายขยายความเกี่ยวกับ สัมมาทิฏฐิ ชั้นโลกุตระอย่างนี้นะจะมีต่อนะ วันนี้ก็เอาสั้นๆเอาแค่นี้ นะมี เยอะนะเดี๋ยวก็ค่อยๆไปวันละนิดวันละหน่อยนะ ยิ่งฟังมันก็ยิ่งลึกยิ่งทำให้เราเข้าใจขึ้นเนาะ